ยินดีต้อนรับสู่ HealVlog Vlog ที่จะพาทุกคนไป heal พร้อมๆกัน เพราะข้าวปุ้นเชื่อว่าการ heal ก็มีหลายรูปแบบ ทั้งการได้ออกไปเที่ยว การได้กินอาหารอร่อย การได้เจอผู้คน การได้อยู่กับตัวเอง ใครอยากจะ heal ไปพร้อมๆกันเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น vlog แรกที่ข้าวปุ้นจะทำแบบที่ไม่ได้เกี่ยวกับพอดแคสต์เลยนะคะ ก็ใช้ชื่อว่า HealVlog นะคะ เพราะว่าอยากจะเก็บบรรยากาศหรือว่าเก็บ moment ตอนที่เราออกไปหาความสุขให้ตัวเองอะไรอย่างนี้ในวันที่แบบ เราเหนื่อยจากงานมาใช่ไหมเราก็อยากจะแบบว่า พักผ่อนอะไรอย่างนี้ ก็วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันพฤหัสนะคะ คือจริงๆต้องทำงานแหละ แต่ว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมามันค่อนข้างยุ่งมากอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยตัดสินใจแบบว่าลาพัก1วัน แล้วก็มา refresh ให้ตัวเองนะคะ ก่อนกลับไปทำงาน ว่าแต่เราเลยหรือยังนะ <laughs> วันนี้เนี่ยมาอยู่แถวชินจูกุนะคะ ตั้งใจว่าจะมากินสึกิเมงกับพี่ที่ชื่อสึกิเมง <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าใครดูคลิปหุ้นควิส EP 13 เนาะจะมีพี่สึกิเมงโผล่มานิดนึง ก็จะไปกับพี่คนนั้นนะคะ ก็เป็นร้านที่มีเพื่อนแนะนำมาอีกทีนึงค่ะ แล้วก็รีวิวค่อนข้างดีก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูว่าวันนี้เนี่ยวันๆเนี่ยออกมา ทำอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยวไปอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เห็นพี่สึกิเมงแล้ว อุ๊ยเขาวิ่งกันเลยอะ ตายแล้ว โอ้โห คนวิ่งเยอะมาก แสดงว่ารังจริง นั่นไงเจอแล้ว <laughs> เจอแล้ว โอ้โห หน้าแสงไม่เท่ากันเลยอะ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออหน้าเรียว
<laughs> พี่สึกิเมงนะคะ ที่เราเจอไปแล้ว
แล้ววันนี้เราก็จะมากินสึเคเมง
ใช่ มา เดี๋ยวรอดูกัน นี่คือร้านยังไม่เปิดเนาะ
ใช่เปิด11 โมงแต่คนวิ่งฉ่ำ
โอเค <laughs> อีกประมาณ15 นาทีร้านเปิดนะ ก็เดี๋ยวรอต่อคิวกัน
สักพักหนึ่งค่ะ พนักงานก็มาบอกให้เราเนี่ยเข้ามากดตั๋วในร้านนะคะ เมนูของทางร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูสึเคเมงทั้งหมดเลยนะคะ จุดเด่นของร้านนี้เนี่ยก็คือน้ำซุปเขาจะมีส่วนผสมของกุ้งนะคะ เป็นราเมงกุ้งทั้งหมดเลย แล้วก็มีเมนูตรงกลางนะคะ ที่เขาปุ้นเลือกนะคะ ก็คือเป็นใส่โทมาโต้ด้วย ก็คือเป็นแบบระหว่างมะเขือเทศกับกุ้งนะคะ ส่วนของพี่สึเคเมงก็สั่งเป็นแบบกุ้งปกตินะคะ แล้วเราทั้งคู่เนี่ยก็สั่งพิเศษนะคะ ก็คือ 1,500 ใส่ท็อปปิ้งทุกอย่าง double <laughs> ซึ่งตอนนั้นนะเรากดเรายังไม่รู้นะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวทุกคนมาติดตามกันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอเมนู 1,500 ของเรานะคะ
มันมะเขือเทศยังไง อร่อยอยู่นะ
อร่อยปะ
อืม
แต่อร่อยมาก
อืม
อืม อืม
อันนี้คือชีสใหญ่มาก นี่อะไรอ่ะ คืออุ้ยหนูชอบมากเลยอ่ะคือหนูชอบกินเมมม่าใช่ป่ะแล้วร้านเนี้ยให้เมมม่าเยอะมากอ่ะ
เมมบ้า นี่แบบว่า ใช่แล้วเมมบ้าใหญ่มาก อืม
รส รสมากอ่ะ
อืม
<laughs> ขอรีวิวก่อนเลยว่าอร่อยมากแต่ว่า <laughs> มีแต่
อิ่มมาก
มันอิ่มเกินไปอ่ะ แล้วก็กินไม่หมดด้วย คือเนี่ยเขาถามว่าจะเอาเส้นแบบ normal หรือว่าเอาเส้นแบบน้อยใช่ไหม small ใช่ป่ะ แล้วก็อ่ะสั่ง normal ไปเพราะปกติก็กิน normal ใช่ไหม
ใช่
แต่ร้านเนี้ย normal เขาคือโคตรใหญ่ ก็เลยกินเส้นไม่หมด แต่ว่าคือพวกหมูหรือว่าไข่หรือว่า เขาเรียกว่าเมมม่านี่ภาษาไทยคืออะไรอะ
หน่อไม้
หน่อไม้ดองอ่ะ เออ คือเขาให้เยอะกว่าร้านอื่นมากๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเอามาตรฐานร้านราเมงอื่นมาใช้ก็คือแบบนี่มันไม่ใช่ราเมงเนาะ มันเยอะเกินไปอ่ะ มีหมูประมาณ3ชิ้นปะ
ไม่
หมูชาชูอ่ะ
หมูชาชูอ่ะใหญ่ๆหนึ่ง
ใหญ่ๆหนึ่ง แล้วมีเล็กๆอีก
แล้วก็ในเล็กๆอีกสาม
เออ ไข่หนึ่งฟองเต็ม
สะโพกไก่
เอาสะโพกไก่อีกหนึ่งด้วย
เออ
แล้วก็หน่อไม้ใช่ป่ะ หน่อไม้ชิ้นหนาๆอย่างเงี้ย อีก6
หก
คือกิน มันอร่อยมาก แต่ว่ามันก็อิ่มมาก
และชีสอีกหนึ่ง
เออชีส เอ้ยไม่ใช่เชดด้าอะไรนะ มอสซาเรลล่าชีสใหญ่ๆอีกหนึ่งอัน
เออ
โปรตีนครบมากวันนี้
เยอะมาก เยอะมาก
อร่อยนะ แต่ว่าใครจะมาสั่งแบบ small พอ
ซึ่งขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งมารู้ตอนที่กินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่าจริงๆแล้วเมนู1,500มันเป็นเมนูที่ double หลายๆอย่างอยู่ในนั้นนะคะ เช่นที่บอกไปว่ามีเมมม่าหรือว่ามีหน่อไม้ดอง 6 ชิ้นอะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราสั่งเป็นเมนูปกติอะเขามีมาให้แล้ว 3 ชิ้น เพียงแต่ว่าในเมนู1,500คือเขา double มาให้เรานะคะ เหมือนกับ add เข้ามาให้อีก ซึ่งเพราะฉะนั้นน่ะครั้งหน้าถ้าเกิดข้าวปุ้นไปก็คิดว่าจะสั่งเป็นเมนูปกติของเขา แล้วก็เส้นน้อย แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบหน่อไม้ดองหรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็สามารถซื้อ ticket เพิ่มได้นะคะ ก็คือเป็นแค่ท็อปปิ้งส่วนนั้นไป คิดว่าน่าจะสั่งเมมม่าเพิ่มอย่างเดียว เพราะว่าชอบเมมม่ามาก เมมม่าเขาอร่อยมากนะคะ ด้วยความที่ต่างคนต่างอิ่มกันมากนะคะ ก็เลยขอมาเดินย่อยกันก่อนก่อนที่จะไปที่ต่อไป ข้าวปุ้นก็เลยมาแวะที่ Disney Store สาขาชินจูกุนะคะ มาดูว่ามีของอะไรเข้าใหม่บ้าง ซึ่งข้าวปุ้นเนี่ยเป็นแฟนดิสนีย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าโตมากับดิสนีย์เนาะ แล้วก็ไปดิสนีย์แลนด์บ่อยมาก แต่ว่าจริงๆแล้วก็เพิ่งจะมาไปตอนที่ย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์ที่ไหนเลยแบบฮ่องกงอะไรเงี้ยไม่เคยไปเลย มาไปที่แรกก็คือที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็รู้สึกชอบมากเพราะว่ามันฮิวใจอย่างบอกไม่ถูกเนาะ แล้วล่าสุดเนี่ยดิสนีย์ซีเขาเพิ่งเปิดโซนใหม่ไปนะคะ ในธีม Frozen Tangle แล้วก็ Peter Pan เนาะเขาก็เลยมีกูสออกมาต้อนรับโซนใหม่ของดิสนีย์ซีนะคะ ทุกคนดูลาพันเซลสิน่ารักมากเลยอะมีดอกไม้ติดที่ผมเหมือนในเรื่องเลยอะเสียดายที่อันนี้ไม่ใช่พวงกุญแจนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยโดนตกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวทุกคนดูหน้าปาสกาล <laughs> ทุกคนดูหน้าปาสกาลดิ น้องตลกมากเลยน้องหน้าตาเหมือนเต่ามากเลย <laughs> ซึ่งโซนใหม่ที่เปิดที่ดิสนีย์ซีนี้นะคะ เป็นโซนที่ข้าวปุ้นอยากไปมาก แต่คือยังหาวันไปไม่ได้ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าคนเยอะมาก คือถ้าเราไม่ตื่นเช้า เช้าในที่นี้คือต้องไปถึง park สักตี 5อะไรเงี้ยนะ ก็อาจจะต้องใช้เงินแก้ปัญหาแทนนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวขอให้คนซาลงสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะหาโอกาสไปนะคะ แล้วก็จะไม่ลืมเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนใน HealVlog นี้อย่างแน่นอนค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะ และเราก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางไปที่ที่ถัดไปนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยข้าวปุ้นจะชวนพี่สึเคเมงไปที่ Botanical Garden อยู่ที่ชิบูย่านะคะ เราก็เลยตั้งใจว่าจะนั่งรถไฟจากสถานีชินจูกุไปที่ชิบูย่า แล้วระหว่างที่เราเดินเข้ามาในสถานีเนี่ย ปรากฏว่าพี่สึเคเมงเขาบอกว่าเนี่ยเธอรู้หรือเปล่าว่าเขาเพิ่ง renovate area ใหม่ไปนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีร้านขนมร้านอาหารมาเปิดเต็มเลย ร้านอาหารอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ อาจจะมีแค่ 2-3 ร้าน แต่ว่าขนมเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่มาแวะหรือว่ามาเปลี่ยนรถที่ชินจูกุเนี่ยสามารถไปเดินเล่นกันได้นะคะ
ต่อมาเราก็มาที่ Botanical Garden นะคะ อยู่ที่ชิบูย่า น่ารักมากเลยเขาบอกว่ามัน renovate ใหม่ ไปดูกันはい二人分ですはいはいเขามีแบบของน่ารักมากเลยอะมีต้นฝรั่งด้วยอะ
จริงๆที่นี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็เหมาะสมนะคะกับราคาค่าเข้า100 เยนเนาะ มีคาเฟ่ให้นั่งด้วย ซึ่งจริงๆก็ดูดีเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนไม่ได้นั่งคาเฟ่เพราะว่ามีแผนว่าจะไปกินไอติมมัทฉะกันต่อนะคะ ก็เลยถ่ายรูปเล่นกันนิดนึง แล้วก็เดินมาที่ร้านไอติมเลยนะคะ ร้านไอติมที่พี่สึเคเมงพามาวันนี้นะคะ ก็คือร้านไอติมมัทฉะที่มีความเข้ม 7 ระดับนะคะ ร้านนี้เนี่ยข้าวปุ้นไม่เคยกินเลย แต่ว่าเคยเห็นมานานแล้วแหละ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาลองนะคะ
นะ
โกคุบอน
คือเข้มสุดเหรอ
เข้มสุด7แต่ว่าเพิ่มตังค์
ก็เลยหยุดอยู่แค่ 6
<laughs> จบ
โอ้ยเอาอะไรดีอะ
โอ้
หน้าเรียวปะ
สุดๆตอนนี้ เราอยู่ที่เกียวโต
เวอร์ วาร์ปมา
ว่ามาร้านมัทฉะที่ดังที่สุดในโอโมเตะซานโด ชื่อว่า
นานายะ
อาโอยะ
ด้วยความที่ทุกรสนะคะเป็นรสชาหมดเลย ข้าวปุ้นก็เลือกไม่ถูกค่ะว่าจะเอาอะไรดี เพราะว่ามัทฉะไปแล้วครึ่งตู้อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือจะเอาชาอย่างอื่นที่ไม่ใช่มัทฉะดีอย่างเช่นเกมไมฉะหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ดันไปสะดุดตากับรสชาติหนึ่งนะคะ เป็นรสชาติ seasonal ที่ไม่ได้มีตลอด ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยค่ะ มัทฉะเลมอน ซึ่งบวกเพิ่ม100 เยน แต่ว่าอะลองดูเพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้มาบ่อยๆ ปรากฏว่าก็อร่อยใช้ได้เลยนะคะ ก็คือเป็นไอติมมัทฉะแบบที่ทุกคนนึกถึงนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีบางจังหวะที่เราเคี้ยวไปโดนเปลือกเลมอนนะคะ ที่เขาใส่เข้ามา ซึ่งก็จะให้ความเปรี้ยวเล็กน้อย แล้วก็ fresh ดีนะคะ ถือว่าเหมาะกับหน้าร้อนเลย พอทานไอติมเสร็จนะคะ ก็แยกกับพี่สึเคเมงนะคะ แล้วข้าวปุ้นก็มาเดินเล่นต่อคนเดียวแถวย่านโอโมเตะซันโดนะคะ ย่านนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้จักในแง่ที่ว่ามีช็อปแบรนด์เนมเยอะนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับฮาราจูกุใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้วย่านนี้เนี่ยยังมีอีกหลายๆอย่างนะคะ อย่างเช่นมีร้านอาหาร แล้วก็มีคาเฟ่อีกเยอะมากๆนะคะ อยู่ตามซอกตามซอย และอีกอย่างหนึ่งที่ข้าวปุ้นชอบมากๆสำหรับย่านนี้ก็คือต้นไม้ตรงถนน ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าต้นไม้เนี่ยเป็นอุโมงค์เลยนะคะ แล้วมันสวยมาก ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ใบไม้พวกนี้ก็จะกลายเป็นสีเหลืองสีส้มนะคะ ส่วนในฤดูร้อนเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวอย่างที่ทุกคนเพิ่งเห็นกัน ส่วนตัวข้าวปุ้นแล้วอ่ะชอบฤดูร้อนมาก เพราะว่ามันดูร่มรื่นดีนะคะ ส่วนในซอกซอยนะคะ ก็จะเป็นบ้านเรือนเล็กๆอย่างนี้นะคะ บางจุดก็จะเป็นบ้านคนจริงๆเลย อย่างตรงนี้เนี่ยเดินๆมาอยู่ๆก็เจอร้านที่เป็นทรัคนะคะ พอเข้าไปดูใกล้ๆเนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ขายเครปนะคะ น่าทานมาก ไว้วันไหนเนี่ยเดี๋ยวข้าวปุ้นแวะกลับมาก็จะมาลองดูนะคะ วันนี้เนี่ยข้าวปุ้นตั้งใจว่าจะเดินแบบไม่เปิด map เลย เพราะว่าทุกครั้งที่มาโอโมเตะซันโดเนี่ยคือมีจุดหมายมาแล้วว่าโอเค วันนี้ฉันจะกินร้านนี้ วันนี้มีนัดกับเพื่อนร้านนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาแบบเปิด Google Map ตลอดนะคะ คือไม่ได้สนใจเลยว่าทางอื่นมันจะมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยไม่ดูมือถือเลยนะคะ แล้วก็เดินเดินไปเรื่อยๆๆก็ได้เห็นร้านใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะ ร้านที่แบบปกติแล้วเราไม่ค่อยได้ผ่าน อย่างคาเฟ่แบบ Open Air อย่างนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกติเนี่ยก็เห็นอยู่แค่โซนที่เคยไปนะคะ จริงๆ การออกมาเดินเล่นหรือว่าการออกมาสำรวจเมืองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำง่ายแล้วข้าวปุ้นก็ทำบ่อยมากนะคะ พักหลังๆมานี้ เพราะว่ารู้สึกว่าระหว่างที่เราเดินอ่ะเราก็ดูนู่นดูนี่ไปด้วย มันทำให้เราเพลิน แล้วเราก็ลืมเรื่องงานหรือว่าเรื่องเครียดๆไปได้ช่วงหนึ่งดีไม่ดีบางวันเนี่ยก็ลืมได้ทั้งวันเลยก็มีนะคะ แล้วเราก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย อย่างญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าออกมาเดินข้างนอกเนี่ยวันวันหนึ่งอย่างน้อยต้องมี19,000แล้ว แล้วข้อดีของการที่เราเดิน19,000ก็คือ ตอนกลางคืนน่ะคือเราจะหลับเร็วมาก เที่ยงคืนเนี่ยก็คือง่วงมากๆแล้ว แล้วพอหลับเร็วก็ตื่นเช้า พอตื่นเช้าก็รู้สึกว่าอารมณ์ดีขึ้น มันทำให้เรารู้สึก fresh ขึ้นนะคะ ในวันถัดไปถึงแม้ว่าขาจะปวดมากก็ตาม แต่ว่าคือปกติแล้วข้าวปุ้นอ่ะก็ไม่ได้ออกจากบ้านทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็อาจจะออกแค่วันใดวันหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าการออกมาเดินข้างนอกอ่ะ มันช่วยให้เรา ใช้คำว่า อารมณ์ดีขึ้นละกัน อาจจะเป็นทางอ้อมหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ ใครที่อยากฮีลใจนะคะ และอยากมองหากิจกรรมนะ ก็อาจจะลองออกมาเดินเล่นข้างนอกดู จริงๆเดินห้างก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเดินแบบว่าตากแดดร้อนๆเหมือนที่ไทยอย่างนี้ใช่ไหม ก็แค่เดินให้เราได้ขยับร่างกาย แล้วก็ตาเราดูนู่นดูนี่แค่นั้นก็พอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ HealVlog EP แรก ทุกคนชอบกันไหมเอ่ย เนื้อหามันอาจจะดูธรรมดาไปบ้างนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือวันธรรมดาวันหนึ่งของข้าวปุ้นนั่นเอง แต่ว่าข้าวปุ้นเชื่อว่าเราจำเป็นที่จะต้องฮีลใจตัวเองในวันธรรมดาธรรมดาแบบนี้เนี่ยแหละ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้าวปุ้นก็ตั้งใจว่าจะนำเสนอวันธรรมดาของข้าวปุ้นเนี่ยแหละ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ข้าวปุ้นช่วยให้ทุกคนสามารถฮีลใจได้เนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ แล้ว EP หน้าเนี่ยข้าวปุ้นจะพาไปฮีลใจที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ นี่คือ spoil ของ EP ถัดไปค่ะ ฮิฮิ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะ บ๊ายบายอ้ออย่าลืมคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ